Hallo alle zusammen สวัสดีค่ะทุกคน พบกับออนยาอีกแล้วนะคะใน Easy German with Onya ค่ะ ช่องที่แบ่งปันความรู้ภาษาเยอรมันในระดับพื้นฐานพื้นฐานที่ใช้สื่อสารกันในชีวิตประจำวันให้ได้เรียนรู้กันค่ะ สำหรับใครนะคะที่เพิ่งมาดูออนใหม่นะคะแล้วก็เพิ่งมาติดตามออนใหม่ อย่าลืมนะคะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะในตอนต่อๆไปค่ะช่องออนนะคะบางทีก็จะอาจมีแอบซ้อนภาษาอังกฤษเข้าไปนิดนึงด้วยนะคะสอดแทรกเข้าไปในภาษาเยอรมันนะคะฉะนั้นใครที่กดติดตามออนแล้วบางทีก็จะได้ทั้งสองภาษานะคะเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยนะคะทั้งภาษาอังกฤษนะคะและก็ภาษาเยอรมันนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนออนนะคะเป็นกำลังใจให้ออนทำคลิปนะคะในคราวต่อๆไปสามารถสนับสนุนออนได้นะคะไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ไลน์นะคะหรือจะเป็นแพ็กเกจหนังสือเสียงนะคะที่มีเอ่อ E-book นะคะแล้วก็ Audio Book ก็คือไฟล์หนังสือและไฟล์เสียงภาษาเยอรมันนะคะซึ่งเพื่อนสาวชาวเยอรมันของออนเนี่ยเป็นคนอ่านนะคะประโยคภาษาเยอรมันให้นะคะส่วนหนังสือนะคะที่มาจากไฟล์หนังสือก็ได้พิมพ์ออกมาเป็นเล่มแล้วนะคะก็ชื่อว่าพูดเยอรมันง่ายๆ by Onya นะคะถ้าใครอยากจะสั่งเป็นหนังสือก็ได้เหมือนกันนะคะหนังสือเนี่ยพิมพ์ที่ไทยนะคะออนก็มีทีมงานที่ไทยคอยส่งให้อาทิตย์ละหนนะคะถ้าใครสนใจอยากสั่งซื้อหนังสือนะคะก็ inbox เข้ามาที่เพจนะคะเอ่อ Facebook เลยนะคะแล้วออนก็จะแจ้งเลขที่บัญชีโอนเงินนะคะอ่ะแล้วก็ส่งหนังสือให้นะคะดูนะคะสารบัญในหนังสือหรือว่าตัวอย่างในหนังสือได้ที่เพจ Facebook ออนเลยนะคะค่ะชื่อเดียวกับช่องเลยนะคะ Easy German with Onya หรือจะเว็บไซต์นะคะถ้าใครอยากจะได้เป็น e-book แล้วก็ audio book นะคะคือถ้าออกมาเป็น e-book ก็เป็นไฟล์หนังสือเอาไปพิมพ์เองนะคะก็ไม่ได้ออกมาเป็นเล่มสามารถนะคะซื้อและดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของออนเลยนะคะ germanwithonya dot com นะคะเข้าไปตรงคำว่าสินค้านะคะเข้าไปตรงคำว่าสินค้านะคะแล้วก็กดนะคะซื้อนะคะก็ชำระเงินด้วยบัตรเครดิตเดบิตหรือว่า PayPal นะคะหลังจากชำระเงินเสร็จจะมีไฟล์หนังสือแล้วก็ไฟล์เสียงนะคะให้ดาวน์โหลดนะคะได้ทันทีเลยนะคะเอาละค่ะหมดช่วงแบบว่าแนะนำตัวแล้วก็ขายของไปแล้วนะคะวันนี้มาเข้าเรื่องเลยดีกว่าค่ะเออประโยคยอดฮิตนะคะที่ตอนนี้ที่ไทยที่เขาพูดพูดถึงกันนะคะอันนี้ออนก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันฮิตที่ไทยพอดีมีแฟนคลับนะคะคนที่ติดตามออนเขาถามมานะคะว่าประโยคแบบนี้ภาษาเยอรมันมันพูดยังไงนะคะประโยคนั้นก็คือคำว่าเอาที่สบายใจนะคะหรือนะคะเอาที่คุณสบายใจคือเอาที่สบายใจเอาที่เธอสบายใจประมาณนี้นะคะอย่างในภาษาอังกฤษนะคะถ้าเราจะพูดว่าเอาที่สบายใจ <laughs> อันนี้เดี๋ยวแทรกสอนภาษาอังกฤษไปนิดนึงเนาะทุกคน อย่าอย่าเพิ่งหลงประเด็นนะว่าเฮ้ยนี่มันช่องสอนภาษาเยอรมันหรือภาษาอังกฤษ บางทีบางคลิปเนี่ยมันก็จะได้สองภาษาไปพร้อมกันนะทุกคน <laughs> เอาละค่ะ อย่างคำว่าเอาที่สบายใจในภาษาอังกฤษเนี่ยมันง่ายมากเลยใช้คำว่า whatever นะคะ whatever you want นะคะ ก็คือแล้วแต่แล้วแต่ที่เธอต้องการเลย หรือนะคะ whatever you like นะคะ เออ ในภาษาอังกฤษ หรือใช้คำว่า it's up to you นะคะ ซึ่งคนไทยเนี่ยจะพูดสั้นๆ แค่ว่า up to you ฝรั่งก็เข้าใจนะ แต่จริงๆประธานมันหาย จริงๆ มันจะต้องเป็น it is นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็พูดกันมาเนาะ ฝรั่งก็ฟังรู้เรื่องมันก็ไม่เป็นไรนะคะ จริงๆ ถ้าประโยคเต็มเนี่ยของคำว่า up to you เนี่ยไม่ต้องมี it is นะคะ it's up to you หรือพูดติดๆกัน it's up to you ประมาณนี้นะคะ หรือนะคะถ้าใครอยากจะพูดสำนวนภาษาอังกฤษเขาก็มีนะไอ้คำว่าเอาที่สบายใจเนี่ย whatever floats your boat นะคะก็คือเอาที่สบายใจเลยนะ whatever floats your boat นะคะเออหรือนึกไม่ออกก็ง่ายๆเลย whatever you want whatever you like จริงๆมันมีอีกหลายคำเลยแต่เราไม่เน้นนะคะ อันนี้ก็คือแบบว่าพอกรุ้มกริ่มให้รู้ว่าเอ้ยภาษาอังกฤษเอาที่สบายใจมันพูดแบบนี้ และถ้าในส่วนของภาษาเยอรมันนะคะเอ่อมันก็สามารถพูดได้นะคะคำนี้ออนพูดติดปากมากเลย wie du willst นะคะ wie du willst ซึ่งมันก็จะแปลว่าแล้วแต่เธอเลยนะคะ it's up to you ในภาษาอังกฤษนะคะ wie du willst wenn du meinst dass gut ist เออแล้วแต่เธอเลย ถ้าเธอคิดว่ามันดีนะคะ ประโยคนี้ อ่ะ ช้าๆ อีกรอบ wie du willst นะคะ wenn du meinst dass gut ist เออแล้วแต่เธอเลย ถ้าเธอคิดว่ามันดีนะคะ หรือนะคะเราจะบอกว่า um wie du willst das ist mir egal นะคะ ก็แล้วแต่เธอเลยฉันเนี่ยยังไงก็ได้นะคะ das ist mir egal เนี่ย คือออนเคยทำคลิปไว้แล้วนะ มันก็จะแปลว่าฉันไม่สนใจ ฉันไม่แคร์ หรือจะใช้สื่อว่ายังไงก็ได้เหมือนกันนะคะ เออ หรืออยากจะพูดสั้นๆนะคะ um mir ist egal wie du willst ก็ได้เหมือนกัน ฉันยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่เธอเลยนะคะ มันก็สื่อว่าเอาที่สบายใจนั่นแหละนะคะ เออ หรือมันก็จะมีอีกประโยคนึงนะคะ was immer du willst นะคะ ซึ่งมันก็จะแปลมาเป็นภาษาอังกฤษว่า whatever you want นะคะเอ่อ was immer du willst นะคะ ก็คือแล้วแต่เธอนั่นแหละนะคะ เอาที่สบายใจนะคะ หรืออีกประโยคนึงนะคะ ก็คือเอาที่สบายใจแหละ เธออยากทำอะไรก็ทำไป mach was du willst นะคะ mach was du willst เออ ก็คือแปลว่า เอ้ย อยากทำอะไรก็ทำไปนะคะ เออ เอาสบายใจ อยากทำอะไรก็ทำไปนะคะ เออ เอาละค่ะจบแล้วค่ะคลิปนี้นะคะ ทุกคนมีหลายประโยคนะคะ ในภาษาเยอรมันให้เอาไปเลือกใช้เลยถ้าอยากจะพูดว่าเอาที่สบายใจอ่ะทวนภาษาอังกฤษก่อนไหมเอ่อง่ายๆ ภาษาอังกฤษนะคะ whatever you want นะคะ whatever you like นะคะ หรือ it's up to you หรือสำนวนเลยนะคะ หรือสำนวนไปเลยนะคะ whatever floats your boat นะคะ ก็เออแล้วแต่เธอเลยนะคะอ่ะมันก็มีอีกหลายคำแหละอย่าง whatever suits you หรืออะไรประมาณนี้แต่เอาไปแค่นี้พอนะคะได้ไม่ต้องจำเยอะ ส่วนภาษาเยอรมันนะคะออนทวนให้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเราพูดบ่อยๆ มันจะจำได้ไปเองนะ พูดและใช้บ่อยๆนะคะ Wie du willst นะคะ Wenn du meinst, dass gut ist เออแล้วแต่เธอเลยถ้าเธอคิดว่ามันดี หรือ Wie du willst, das ist mir egal หรือนะคะ Mir ist egal wie du willst นะคะ ก็ฉันยังไงก็ได้แล้วแต่เธอนะคะ หรือจะพูดว่า was immer du willst นะคะ เออ ก็ whatever you want นะคะ แล้วแต่เธอเลย was immer du willst นะคะ หรือ mach นะคะ was du willst เออ อยากทำอะไรทำไปเลยนะคะ แล้วแต่เธอ mach was du willst นะคะอ่าอ้อมีอีกอันหนึ่งสุภาพใช่ไหม wie Sie wollen ง่ายๆ wie Sie wollen นะคะ สุภาพแล้วแต่คุณเลยนะคะ หรือจะบอกว่า wie ihr wollt นะคะ wie ihr wollt แล้วแต่พวกเธอเลยพวกคุณเลยนะคะ ihr นะคะ ต้องลองไปฝึกพูดฝึกใช้งานกันดูนะคะ ประโยคนี้ประโยคคลาสสิกประโยคฮิตนะคะ หวังว่าจะจำกันได้นะ พูดบ่อยๆเดี๋ยวมันก็จำได้เองนะทุกคน วันนี้ไปก่อนละค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ เช้าเช้า